เรียงความตอนอยู่มสามและหนูยังจำขึ้นใจเขียนในหัวข้อโตขึ้นอยากเป็น
พี่เอ็มมาไหมพี่ เอ็มมาไหมป่ะ
อะไรก็เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษพอคิดถึงคำที่พ่อแม่เที่ยวบอกไว้เป็นเจ้าเป็นนายนั้นสุขสบายทั้งชาติเป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐอีกฝันที่ว่าคืออยากเป็นแอร์โฮสเตสพอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านแล้วลงความเห็นว่าเขียนเด็ดแต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู
เออ
บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย
เดี๋ยวป๋าเคลียร์
อยากเป็นอะไรจะบอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู
น้ำคันป่ะน้ำผลไม้ก็มี
อยากเป็นเมียอาย
เอาไม่กินเหรอวะ
ไอติมมีเหรอ
มีมีมีเจออยู่